สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ห้อง Ajarn A Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็น task ที่สองนะครับ ในหัวข้อตัวโดเมนที่ สอง เหมือนกันนะครับ ก็คือหัวข้อชื่อว่า process นะครับ ก็คือเราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากครับในการบริหารโครงการนั่นก็คือการจัดการการสื่อสารในโครงการนั่นเองนะครับ ก็คือการ manage communication โดยหลักๆเนี่ยเวลาเรา manage communication เนี่ยเราก็จะต้องประกอบไปด้วยข้อที่ หนึ่ง เลยนะครับ analyze communication needs of all stakeholder นั่นเองนะครับ ก็คือการวิเคราะห์ความต้องการในการสื่อสารของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นเอง ก่อนอื่นเลยการวิเคราะห์ความต้องการในการสื่อสารของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ในตัวอย่างจริงๆนะฮะในโครงการการก่อสร้างตึกสำนักงานนะครับ ผู้จัดการโครงการก็จะต้องเข้าใจว่าผู้บริหารต้องการรายงานความคืบหน้าเป็นรายสัปดาห์นะครับ ในขณะที่ทีมงานในสถานที่ต้องการสื่อสารแบบ real time นะครับเพื่อจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นทันทีนะครับ อาจจะเป็น daily stand up ทุกวันนะครับ เนี่ยก็คือการวิเคราะห์ความต้องการนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็คือการกำหนดวิธีการสื่อสารนะครับ ช่องทางว่าทางไหนความถี่และก็ระดับของรายละเอียดของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกๆ คน การพิจารณา determine communication method channels frequency and level of detail for all stakeholder นะครับย้ำต้องเป็น stakeholder ทุกๆ คนนะครับ พอในเหตุการณ์ที่หนึ่งนะฮะที่อาจารย์อธิบายก็คือว่าหลังจากที่เราได้วิเคราะห์ความต้องการแล้ว เราก็ต้องกำหนดวิธีการนะครับ ว่าเราจะสื่อสารกันยังไง ช่องทางในการสื่อสารให้เหมาะสมเป็นยังไงบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับอาจใช้การประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับสำหรับการอัปเดตรายสัปดาห์ หรืออาจจะใช้ทีมสำหรับการสื่อสารภายในทีมก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้อีเมลสำหรับการสื่อสารลูกค้าบางทีก็อาจจะเป็น ไลน์ก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดวิธีการสื่อสารนะครับ ในส่วนที่สามนะครับก็คือการ communicate project information and update effectively นะครับก็คือการสื่อสารข้อมูลและการอัปเดตโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งซึ่งถือว่าการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะช่วยลดความเข้าใจผิด และเพิ่มความชัดเจนนั่นเอง ยกอย่างเช่นนะครับ ในโครงการวิจัยและพัฒนานะครับ การส่งรายงานความคืบหน้าแบบภาพรวมนะฮะอาจจะเป็นแดชบอร์ดที่แสดงผลลัพธ์สำคัญให้กับทีมผู้บริหารนะครับ ก็จะสามารถช่วยให้ทุกคนเห็นภาพรวมของโครงการได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับในการ manage communication ก็คือต้อง confirm communication is understood and feedback is received นะครับก็คืออะไรก็คือการยืนยันว่าการสื่อสารเนี่ยได้รับการเข้าใจและมีการตอบกลับนะครับก็จากหัวข้อที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์การพิจารณาช่องทางไหน แล้วก็อัปเดตข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพยังไงบ้างนะครับเราก็ต้องสุดท้ายเนี่ยต้องยืนยันนะครับว่าการยืนยันว่าไอ้ผู้รับสารเนี่ยได้รับจริงเปล่า และเข้าใจว่าไอ้ข้อมูลที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยสำคัญมากนะครับเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดนะครับยกตัวอย่างเช่น ในโครงการก่อสร้างสะพานนะครับการใช้การประชุมประจำสัปดาห์เพื่อให้ทุกฝ่ายรายงานความคืบหน้าและปัญหาที่พบเจอ แล้วก็ให้ทีมงานทุกคนเนี่ยตอบกลับนะครับเพื่อยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยเข้าใจข้อมูลที่ได้รับหรือเปล่าเห็นไหมครับมันก็จะมีการบริหารการสื่อสารอย่างแบบมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับดังนั้นในท้าที่สองเนี่ยขอสรุปเลยนะครับว่าการจัดการการสื่อสารในโครงการเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับในการบริหารโครงการให้ประสบความสำเร็จหวังว่านะครับวิดีโอนี้นะฮะหรือคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นในการจัดการการสื่อสารในโครงการของท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ Ajarn A Channel นะครับเพื่อไม่พลาดในการชมวิดีโอในคลิปดีๆถัดไปนะครับขอบคุณครับ